เอาครีมบ้าบออะไรมาขายเนี่ย
ครีมคุณพี่เป็นแบบออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
กล้าเอาครีมปลอมมาหลอกขายฉันงั้นเหรอ
พี่ไม่รู้ พี่ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นอะแล้วก็ไม่รับผิดชอบด้วย
ออเดอร์เยอะขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้ต้องเร่งผลิตหน่อยละ ครีมถูกถูกขาวอย่างไว
ครีมวิงวิงจ้าอุ๊ยคุณน้อง นี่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 หยุดก่อน ครีมวิงวิงเกรดพรีเมียมของคุณพี่เนี่ยสนใจไหมจ๊ะ
เออพรีเมียมเลยเหรอคะว่าแต่ทำไมขายถูกๆแค่กระปุกละร้อยเองล่ะคะ
เออ คือว่าคุณพี่เองเนี่ยเป็นเจ้าของแบรนด์นะจ๊ะ อีกอย่างถ้าลูกค้าอยู่ได้ คุณพี่อยู่ได้ ก็พอแล้วล่ะ
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง ว่าแต่ทำไมถึงไม่มีโลโก้ติดสินค้าแล้วก็ไม่มีป้ายสวยๆเลยล่ะคะ
ก็ก็พอดีว่า ครีมคุณพี่เนี่ยผลิตเยอะไง ป้ายกับโลโก้เนี่ยมันยังมาไม่ทันอ่ะ ของขายดีไงคุณน้อง อีกอย่างเนี่ยของพวกเนี่ยใช้จริงขาวจริงนะ
ใช้แล้วนี่จะขาวจริงๆเหรอคะ
จริงสิจ๊ะ จริงแบบไม่จกตาเลยแหละ ถ้าคุณน้องไม่เชื่อเนี่ย นี่เลย คุณพี่เนี่ยจะทดลองให้ดู ดูสิ เนื้อครีมเนี่ยเนียนละเอียดมากเลยนะ นี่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 ดูสิ เนี่ย อืมกลิ่นก็ยังหอมอีกด้วย กลิ่นพวกเนี้ยธรรมชาตินะจ๊ะ เพราะว่าครีมคุณพี่เป็นแบบออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ผิวแพ้ง่าย ผิวแห้งผิวมันเนี่ยใช้ได้หมดเลยจ้ะ
สินค้าของคุณพี่นี่ดีจังเลยนะคะผลิตมาแค่กระปุกเดียวแต่ใช้ได้ทุกสภาพผิวเลย เออ ว่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าฉันจะไปรับขายต่อนี้คุณพี่จะขายให้ฉันราคาพิเศษได้ไหมคะ
ได้สิ ถ้าสมมติว่าคุณน้องเป็นตัวแทนใช่ไหมล่ะ คุณพี่คิด กระปุกละห้าสิบบาทก็พอ เปิดบิลเนี่ยแค่สิบกระปุกเองนะจ๊ะคุณน้อง
<laughs> ค่ะ ฉันก็สนใจมากเลยนะคะพอดีว่าช่วงเนี้ยฉันก็ตกงานอยู่ เอองั้นเดี๋ยวขอดูเงินแป๊บนึงนะคะ
นี่คุณน้อง คิดดีๆนะ ช่วงเนี้ยคุณพี่มีโปรโมชั่นด้วยแหละ ถ้าสมัครตัวแทนร้อยคนแรกเนี่ย คุณพี่แถมทองให้เลยหนึ่งสลึง
โอ้โห
เจ๊ครับเจ๊ ครีมเจ๊นี่ขายดีมากเลยนะครับอาทิตย์ที่แล้วผมรับไปห้าสิบกระปุกตอนนี้ขายเกลี้ยงเลยครับกะจะมารับเพิ่มสักหน่อยนึงอะ
โห นี่ครีมเจเนี่ยเป็นกระแสดังอยู่ละรับไปเท่าไหร่ก็ขายหมดอยู่นั่นแหละ ว่าแต่จะรับเพิ่มอีกกี่กระปุกดีละจ๊ะ
งั้นผมขอเพิ่มสองร้อยกระปุกเลยครับเจ๊
สองร้อยนะได้จ้ะเดี๋ยวเจเนี่ยจะจัดส่งให้ที่บ้านเหมือนเดิมเป๊ะ
ได้เลยครับงั้นผมขอตัวก่อนแล้วกันนะ
จ้าขอบคุณนะ
โหขนาดเป็นผู้ชายนี่ยังขายของดีมากเลยนะคะเนี่ย
ใช่สิจ๊ะครีมของคุณพี่เนี่ยใช้ดีขาวทุกคนจ้า
งั้น ฉันเปิดบินสิบกระปุกแล้วกันค่ะ
ได้จ้ะคุณน้องสิบกระปุกนะ นี่จ้ะคุณน้อง
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวก่อน เนี่ยเป็นนามบัตรของคุณพี่ถ้าเกิดว่าขายหมดแล้วอยากสั่งเพิ่มก็โทรมาเบอร์นี้เลยนะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวถ้ามีอะไรเนี่ยเดี๋ยวฉันจะโทรหาพี่เลยนะคะขอบคุณพี่มากเลยนะคะที่มาแนะนำสิ่งดีๆให้ฉัน
จ้า ยังไงก็โชคดีกับการขายครีมนะ
ค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ
จ้า นี่ โอ้ โอ้ย เหลือแค่กระปุกเดียวเองเหรอ กลับบ้านไปกวนอุ๊ย ไม่ใช่สิ ไปเร่งกำลังผลิตดีกว่า อ่ะเนี่ยค่าแรงขอบใจมากนะที่มาช่วยเจ๊อะ
ขอบคุณมากเลยครับเจ๊ถ้าคราวหน้ามีงานอะไรผมทำอะโทรหาผมได้เลยนะแค่กิ้งเดียวผมก็มาถึงที่เลย
จ้า ยังไงเนี่ยก็ไปได้ละเจ๊จะไปเร่งกำลังการผลิตก่อน
ได้เลยครับขอตัวไปใช้เงินก่อนละกัน
ครีมขาวจ้าใช้แล้วขาวจริงไม่จกตานะจ๊ะขายราคาย่อมเยาใครก็จับต้องได้จ้าครีมจ้าครีมขาวจ้า
นี่เจ๊เอาครีมบ้าบออะไรมาขายเนี่ย ดูสิหน้าผมเนี่ยเป็นแผลหมดแล้วเนี่ยออยก็ไม่มี
ลูกค้าเอาอะไรมาพูดจ๊ะคือครีมที่ฉันขายเนี่ยเป็นครีมที่ มีออยแล้วก็ ออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะจ๊ะ
ผมไม่รู้อ่ะ เอาเงินคืนมานะไม่งั้นอ่ะผมจะแจ้งตำรวจ
แจ้งตำรวจ จ้าจ้าฉันขอโทษด้วยนะจ๊ะ นี่นี่นี่จ้ะร้อยห้าสิบบาท
แล้วก็อย่าให้ผมเห็นอีกนะว่ามาขายอยู่แถวนี้อ่ะไม่งั้นอ่ะผมเอาเจ๊เข้าตารางแน่
จ้าขอฉันขอโทษด้วยนะจ๊ะ แล้วแบบนี้เอาไงดีอ่ะ ดูดิ มาขายแค่ไม่กี่กระปุก แล้วเกือบทุกคนก็เอาของมาคืนหมด นี่อย่าบอกนะว่า ครีมของพี่แจงเขาเป็นครีมปลอมอ่ะ แล้วแบบนี้เอาไงดีอ่ะ พี่แจง พี่แจง
ฮัลโหลจ้าน้องริน
ฮัลโหลค่ะพี่แจง คือตอนนี้เนี่ยมีลูกค้าเขาออเดอร์ครีมของเราอะค่ะห้าร้อยกระปุกนะคะพี่
อะไรนะ ห้าร้อยกระปุกเลยเหรอ
ใช่แล้วล่ะค่ะพี่ ตอนนี้เนี่ยพี่พอจะมีของให้ฉันไหมอะ
มีจ้ะมี เดี๋ยวพี่เนี่ยจะเร่งโรงงานผลิตให้เลย แล้วก็ไปส่งที่ตลาดที่เดิมเวลาเดิมเป๊ะ
งั้นเดี๋ยวพี่รีบมาเลยนะ ฉันกลัวว่าลูกค้าเขาจะยกเลิกออเดอร์เอานะพี่
ได้จ้ะ รอพี่แป๊บเดียวนะ
งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ หนึ่งเก้าหนึ่ง
มาแล้วจ้ะน้องลิน เนี่ยหนึ่งร้อยกระปุก ส่วนอีกสี่ร้อยเนี่ยอยู่หลังรถพี่ ให้พี่ไปเอามาให้เลยไหมจ๊ะ
ไม่จำเป็นแล้วล่ะค่ะ นี่พี่กล้าเอาครีมปลอมเนี่ยมาหลอกขายฉันงั้นเหรอ
ปลอมเปิมอะไรอ่ะอย่ามาพูดมั่วซั่วนะ
ก็พี่ดูนี่สิครีมของพี่เนี่ยฉันมาลองทาดูแล้ว มันก็คันเกาไม่หยุดมันก็เป็นอย่างนี้เลยอ่ะแถมลูกค้าของฉันเนี่ยก็เป็นเหมือนกันนะ นี่ลูกค้าคนนี้เนี่ยเขาก็คันแล้วก็เป็นเหมือนฉันเลยอ่ะ ฉันถามเลยเหอะว่าพี่ใส่อะไรเข้าไปอ่ะ
ใส่ ใส่ใจยังไงล่ะ นี่ ครีมของพี่เนี่ยนะออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์น้องลินน่ะแอบเอาครีมของพี่ไปผสมกับอย่างอื่นใช่ไหมล่ะมันก็เลยแพ้อย่างเงี้ย แล้วสุดท้ายเนี่ยโยนความผิดให้ใครไม่ได้ก็เลยโยนมาให้พี่เนี่ยใช่ไหม
คนอย่างฉันเนี่ยไม่เคยคิดที่จะโยนความผิดให้พี่เลยนะ ตั้งแต่ฉันรับครีมมาเนี่ยฉันก็เอามาขายเลยโดยที่ไม่ได้ใส่ส่วนผสมอะไรไปเพิ่มอ่ะ แล้วพี่ก็ดูฉันก็แพ้ลูกค้าของฉันเนี่ยก็แพ้เหมือนกันน่ะ
พี่ไม่รู้พี่ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นอ่ะ แล้วก็ไม่รับผิดชอบด้วย
ก็ได้ คุณตำรวจคะ ทางนี้เลยค่ะ
ไม่ต้องเรียกหรอกครับผมอยู่นี่แล้ว
เดี๋ยวนะ นายเนี่ยเป็นหน้ามาฉันไม่ใช่หรอแล้วก็เป็นตัวแทนขายครีมด้วยจู่ๆทำไมถึงเป็นตำรวจได้
ใครบอกล่ะผมเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบต่างหากผมมาตามสืบคดีพวกขายครีมปลอมหลอกลวงชาวบ้านนะ และตอนเนี้ยผมก็เจอตัวการแล้ว
หน่อย นี่นายกล้าหลอกฉันงั้นเหรอ ได้ฉันจะฟ้องนาย
คุณแน่ใจเหรอว่าจะฟ้องผมอะผมมีทั้งพยานและหลักฐานครบขนาดเนี้ยเดี๋ยวคุณไปให้ปากคำที่สอนอได้แล้วเดินไป
โอ๊ยปล่อยนะ
เดินไปไม่ต้องพูดมาก
คุณตำรวจคะเดี๋ยวฉันไปด้วยค่ะ